ประวัติพระกัสสปเถระ ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบและเสียงดนตรีเบาๆที่พาดผ่านป่าไม้ในอินเดียยุคพุทธกาลเราขอต้อนรับท่านเข้าสู่การเดินทางภายในจิตใจเพลิดเพลินกับเรื่องราวที่สะท้อนถึงความเพียรและปัญญาของพระกัสสปเถระผู้เคร่งครัดในพระวินัยและเต็มไปด้วยคุณธรรมอย่างแท้จริง พระกัสสปเถระเกิดขึ้นในตระกูลพราหมณ์ที่มั่งคั่งในแคว้นมคธเด็กหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดและได้รับการศึกษาสูงสุดในยุคนั้นหลังคัมภีร์พระเวทและปรัชญาอินเดียโบราณความรู้สึกของการแสวงหาความหมายในชีวิตเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วัยเยาว์เหตุนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเชื่อมโยงด้านจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง แม้ว่าจะมีความรู้ลึกซึ้งและทรัพย์สินมากมายพระกัสสปะกลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าของชีวิตทางโลกเมื่อได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจึงตัดสินใจออกบวชและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดการปฏิบัตินี้เปรียบเสมือนแสงที่ส่องทางในเส้นทางแห่งจิตใจของเขา ภาพพระกัสสปะนั่งสมาธิใต้ต้นไม้พิสูจน์ถึงความเพียรพยายามและตั้งใจแน่วแน่ท่านบรรลุธรรมและกลายเป็นพระอรหันต์ผู้ที่พระพุทธองค์ยกย่องว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการเจริญสมาธิความสงบที่พระกัสสปะนำมอบให้สื่อถึงมโนธรรมในทุกรูปแบบ ในบทบาทของพระเถระผู้สำคัญพระกัสสปะโดดเด่นในความเคร่งครัด และความสามารถในการสั่งสอนผู้ภิกษุและประชาชนให้เห็นถึงความจริงในพระธรรมคำสอน ความลึกซึ้งในการสั่งสอนช่วยให้ผู้คนไตร่ตรองและเข้าใจในธรรมะอย่างแท้จริงภาพที่เห็นคือบทบาทของท่านในการเดินทางเผยแผ่พระธรรมนำหลักธรรมสู่ชนบท ตลอดชีวิตพระกัสสปะอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของมหาชนช่วยนำทางผู้คนให้พ้นจากทุกท่านไม่เพียงเป็นตัวอย่างของผู้ที่ยึดมั่นในธรรมแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนก้าวสู่ความสงบและปัญญาภายในให้ทุกคนได้หันกลับมาใคร่ครวญถึงชีวิตในแสงสว่างแห่งธรรม เมื่อแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาพระกัสสปเถระในท่าทางสงบค่อยๆเตือนเราถึงการตั้งตนอยู่ในธรรมประวัติของท่านที่เต็มไปด้วยความเพียรและความเคร่งครัดนี้สอนให้เราเห็นถึงคุณค่าของการเดินทางภายในให้เราร่วมกันตั้งมั่นในธรรมเพื่อปลดปล่อยชีวิตให้พบกับแสงสว่างแห่งปัญญาและความสงบที่แท้จริง